เข้าไป กราบป๊อกป๊อกมาหยังล่ะ
มาหาหลวงพ่อมาเพิงบารมี
บารมีอีหยัง
มาขอโชคขอลาภ
จะได้ลาภก็ไปซื้อตลาดพุ้นติ จะมาขอหยังกับพระ
บ่ อยากให้หลวงพ่อซอยแหน่ ข้าน้อยเป็นหนี้หลายพะโล
เป็นหนี้ก็เฮ็ดจั่งใด ให้พระบ่ไปใช้หนี้ให้
อยากให้หลวงพ่อบอกสามโต
คันพระเก่งปานนั้น หลวงพ่อก็สิบอกเจ้าเฮ็ดหยัง ก็บอกพี่บอกน้องรวยบ่เท่านั้นแหละ เป็นหนี้จักหมื่น
40,000
40,000 เท่านั้น มันสิขี้กระตือกอีหยัง คราวเดียวก็ได้ตั๊ว ของคนบ่มีบุญ คนขี้ถี่มันก็จั่งซั้นแหล้ว เฮ็ดบุญบ่ ใส่อยู่บ่บาตร
ใส่อยู่ เดือนหนึ่งก็ใส่สองเทื่อ
อธิษฐานว่าจั่งใดเวลาใส่บาตร
สาธุให้ถืกเบอร์แหน่เด้อ
บ่ได้ว่าอุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายจักเทื่อบ่
บ่ ว่าบ่เป็น ผัวบ่เคยพาว่า
ก็สมควรดอกเป็นหนี้ เฮ็ดบุญบัดใดก็จั่งซี้ตั๊ว เข้าใส่บาตร สาธุเด้อ ข้าวปั้นนี่อุทิศให้พ่อแม่ ข้าวปั้นนี่ให้ปู่ย่าตายาย ข้าวปั้นนี่ให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทางเทวดาทั้งหลาย เทวดาประจำลูกผู้ข้า ลูกผู้ข้ามันหน้ามึน จั่งซี้ตั๊ว ว่าแน่ติ อันนี้ให้ถืกเบอร์แน่เด้อ สมหน้าแน่มันก็บ่ถืกกะติ